มอนสเตอร์ธาตุไฟเป็นเผ่าสายฟ้า ส่วนมอนสเตอร์ธาตุแสงเป็นเผ่าไฟ สลับกันปะวะ เอ้า ถูกแล้วนี่หว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ Ryzeal นะครับผมซึ่งโชคดีมากนะครับที่ว่าก่อนหน้านี้เกือบจะทำ Ryzeal ไปแล้ว ซึ่งจังหวะนั้นรู้สึกจะมีการ์ดราวๆสิบใบนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อต้นปีนี้เพิ่งมีแพ็กการ์ดใหม่นะครับผมหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับชื่อว่าแพ็กการ์ด Alliance Insight นั่นเองครับซึ่งก็มาไม่หนีกันเท่าไหร่เนาะไอ้แพ็กการ์ดที่มีซีรีส์ของ Ryzeal เนี่ยมาเมื่อเดือนแปดปีที่แล้วนะครับซึ่งจังหวะนั้นมีการ์ดสิบใบแล้วพอ Alliance Insight โผล่มาปุ๊บก็เออมาในช่วงเดือนมกราปีนี้นี่เองครับผมซึ่งก็ไม่ได้มาเยอะนะครับผมการ์ดใหม่ของซีรีส์นี้ก็เพิ่มมาสักสองใบก็รวมๆเป็นสิบสองใบที่จะมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ครับไม่ใช่แม่งอีก สองสาม เดือนมีการ์ดใหม่มานะครับเอออันนั้นก็เดี๋ยวค่อยหาทางมาอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะซึ่งผมอะสนใจมันตรงที่ว่าตอนแรกดูข้อมูลนะมันจะมีแบบมอนสเตอร์เผ่าไฟแล้วก็มอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าเป็นหลักนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีธาตุแสงกับธาตุไฟซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาผมดูพวกการ์ดยูกิโอเนาะมันจะ make sense มากนะครับในแง่ที่ว่าพวกมอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าหลายๆตัวเนี่ยด้วยการที่ว่ามันไม่มีธาตุสายฟ้าใช่ไหมมันก็จะสื่อว่าเป็นธาตุแสงอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกแบบว่ามารสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับมอนสเตอร์เหล่านั้นน่ะที่เป็นเผ่าสายฟ้าจ๋าๆเนี่ยมันจะมีธาตุแสงกันเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้ทุกตัวขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าวิธีการเชื่อมโยงธาตุกับเผ่าเนี่ยผมก็จะจำไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มอนสเตอร์ธาตุไฟกับเผ่าไฟมันมีอยู่ใช่ไหมอันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งครับผมมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแต่ความน่ารักของซีรีส์นี้เลยก็คือว่าพวกมันมีความเป็นมอนสเตอร์แนวแนวไฮบริดนะครับผมมีความจักรกลอยู่ในตัวด้วยแล้วก็มีคุณสมบัติของพวกไฟพวกสายฟ้าอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกายใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับความไฮบริดของพวกมันเนี่ยก็ทำให้มันเกิดการสลับธาตุสลับเผ่าตามที่ผมได้บอกไปเมื่อตอน intro ด้วยนะครับคือมอนสเตอร์ Ryzeal เนี่ยจะประกอบไปด้วยพวกมอนสเตอร์เลเวลสี่ทั้งหลายเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว Exceed เป็น rank สี่ซึ่งก็ดูแล้วอัญเชิญแบบตรงไปตรงมาได้อยู่แล้วนะครับทีนี้ไอ้พวกเผ่าสายฟ้าเนี่ยครับมันจะเป็นธาตุแสงครับผมอันนี้ถือว่าสลับกันแบบไขว้กันชัดเจนเนาะเผื่อใครอยากลองหาที่มาที่ไปพวก Ryzeal อันนี้นะครับก็จะวางขายครั้งแรกเนี่ยในแพ็กการ์ดที่ชื่อว่า Deck Build Pack Crossover Breaker ซึ่งก็ไม่ได้มีซีรีส์ Ryzeal อย่างเดียวนะครับก็มีซีรีส์อื่นๆอะไรพวกนี้ด้วยเออแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามากันยกแผงในแพ็คนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีการเสริมมาเมื่อต้นปีอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเจ้าพวกมอนสเตอร์ที่แอบมีการไขว้เผ่าไขว้ธาตุกันอย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ของพวกมันจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมารู้จักกันใบแรกเลยครับผมมอนสเตอร์ตัวแรกมีชื่อว่า Ice Ryzeal ครับ Ice Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไฟเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับกูปวดหัวกับไฟกับสายฟ้าก็มากพอและไอตัวนี้มันชื่อเป็นไอซ์ซะด้วยนะครับผมน้ำแข็งมายังไงวะโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มีสองอย่างนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษที่สามารถทำได้เพียง turn ละครั้งสำหรับการ์ดชื่อนี้เท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าเอาการ์ดที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเราเนี่ยหนึ่งใบส่งลงสู่สุสานไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนี้เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed เฉพาะ rank สี่จาก Extra Deck ลงมาบน field ของเราได้เท่านั้นเลยนะครับอัญเชิญมอนสเตอร์อย่างอื่นไม่ได้นะ Synchro ฟิวชั่นอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ก็อัญเชิญได้เฉพาะตัว rank สี่ด้วยก็เป็นซะอย่างนั้นไปนะครับและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Ryzeal หนึ่งตัวจากใน deck เอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับผมโอ้โหเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญเพื่อนที่แบบโคตรง่ายเลยทีเดียวเชียวและทีนี้มอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผม X Ryzeal ครับ X Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไฟเลเวลสี่พลังโจมตีห้าร้อยป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ของพวกมันจะทรงๆใกล้ๆกันนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็เป็นการอัญเชิญแบบพิเศษเหมือนกันครับและการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นซึ่งเงื่อนไขเนี้ยผมขอไม่พูดแล้วนะครับเพราะทุกตัวจะเป็นเหมือนนี้หมดเลยครับผมคือแบบไม่ให้อัญเชิญซ้ำซ้อนในแต่ละตัวเนาะถ้าเกิดว่าใช้เอฟเฟกต์ตัวไหนก็ตัวใครตัวมันอะไรนี้ไปแต่ถ้ายังมี X Ryzeal สองตัวอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถอัญเชิญได้ก็ให้เข้าใจไว้แบบนี้เพียงแต่ว่าเงื่อนไขก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับและอีกเรื่องนึงที่ผมขอไม่พูดแล้วนะครับ turn ที่เรามีการอัญเชิญแบบพิเศษเจ้ามอนสเตอร์ Ryzeal ทั้งหลายเนาะมันจะมีเงื่อนไขกำกับตามมาหมดเลยครับว่าถ้าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck เนี่ยอัญเชิญได้เฉพาะมอนสเตอร์ Exceed Rank สี่เท่านั้นเลยครับผมก็ให้เข้าใจว่าเป็นเงื่อนไขร่วมของเอฟเฟกต์ละกันนะครับผมไม่ใช่เอฟเฟกต์จ๋าขนาดนั้นเนาะซึ่งเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของเจ้า X Ryzeal ตัวนี้นะครับคือให้เราเอามอนสเตอร์ Exceed หนึ่งตัวจากใน Extra Deck ส่งลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับก็อัญเชิญง่ายดีเหมือนกันนะครับผมแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เรียบร้อยแล้วถ้าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ rank สี่หรือเลเวลสี่เท่านั้นไม่มีมอนสเตอร์อื่นๆหงายหน้าอยู่บน field ของเราเลยเรายังจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าธาตุไฟหนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยครับและตามด้วยมอนสเตอร์ตัวต่อมา Star Ryzeal ครับผม Star Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไฟเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มีสองอย่างครับผมเอฟเฟกต์แรกเช่นเคยนะครับเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษของเจ้านี่ก็คือว่าเอาวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบบน field ของเราถอดออกไปครับผมแล้วทีนี้ก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ก็เท่านั้นครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Ryzeal หนึ่งใบจากใน deck มาเซตไว้ที่ field ของเราครับและตัวต่อมาเลยครับผม Sword Ryzeal ครับ Sword Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าสายฟ้าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน สองร้อย เอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของเจ้าตัวนี้เลยนะครับก็คือถ้าบน field ของเราหรือในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal อยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยนะครับเออเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเงื่อนไขต่างกันแต่แต่ละตัวก็ดูอัญเชิญง่ายๆนะสำหรับเจ้าพวก Ryzeal เหล่านี้ครับผมและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษลงไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่าไฟธาตุแสงหนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นไปบนมือครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาโนด Ryzeal ครับผมโนด Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าสายฟ้าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน หกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษจากมือของมันก็คือ ถ้าบน field ของเราหรือในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ Xyz อยู่ก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เลยครับผมแล้วทีนี้ในส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับใช้งานได้ turn ละครั้งคือให้เราเลือกการ์ดหนึ่งใบจากบน field หรือจากบนมือก็ได้ส่งลงไปสุสานแล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal หนึ่งตัวในสุสานของเรา โดยจะต้องไม่ใช่ตัวของ node Ryzeal เองนะครับพอเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นเสร็จแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปในสภาพตั้งป้องกันบน field โดยเอฟเฟกก็จะถูกทำให้ไร้ผลนะและการ์ดใบต่อมาครับผมพามา Ryzeal ครับพามา Ryzeal เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่าสายฟ้าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย โดยมอนสเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกเพียงตัวเดียวในคลิปนี้นะครับที่ไม่ได้มีเอฟเฟกร่วมที่อัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือด้วยนะแล้วมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีเงื่อนไขว่าอัญเชิญแบบปกติไม่ได้ด้วยครับลืมเอฟเฟกร่วมทั้งหมดที่ผ่านมาไปมาพูดถึงเอฟเฟกเฉพาะตัวของไอ้มอนสเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือเอาเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษของมันก่อนเลยครับเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากในสุสานนะเอากลับไปใน Extra Deck หรือกลับไปใน deck แล้วเราก็จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับและเอฟเฟกหลักของมันก็จะมี สอง อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Xyz แล้วก็เป็นตัว rank สี่ซะด้วยนะครับแล้วเอฟเฟกที่สองนะครับคือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ในช่วง damage step นั้นนะครับใช้งานเอฟเฟกนี้นะเอามอนสเตอร์เลเวลสี่ หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck ส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้การ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นไปจนกว่าจะจบ turn ครับต่อมามอนสเตอร์ Xyz กันบ้างนะครับผมแบ่งชัดเจนดีนะครับมีแค่ สอง ตัวครับผมก็เป็นตัวเผ่าไฟธาตุแสง หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็นตัวเผ่าสายฟ้าธาตุไฟ หนึ่ง ตัวนั่นเองครับมอนสเตอร์ตัวแรกเลย Ryzeal Detonator ครับ Ryzeal Detonator เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่าไฟ rank สี่พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal สองตัวขึ้นไปที่เป็นตัวเลเวลสี่นะครับผมในการอัญเชิญ Xyz ลงมาเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มี สาม อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้ว เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรา หนึ่ง ตัวเอาการ์ดใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับการ์ดใบนี้เลยครับและเอฟเฟกที่สองนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz หนึ่งใบออกไปจากการ์ดใบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเลือกการ์ดที่อยู่บน field หนึ่งใบทำลายทิ้งไปครับและเอฟเฟกที่ สาม สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Xyz ที่อยู่บน field ของเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดก็ตาม เราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้แทนการทำลายนั้นได้ด้วยครับซึ่งเงื่อนไขการอัญเชิญ Xyz ของเจ้านี่ก็มีการขยายอยู่แล้วนะครับว่าใช้มอนสเตอร์ Ryzeal สองตัวขึ้นไปใช่ไหมก็อาจจะมีหลายตัวก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกที่ สอง กับเอฟเฟกที่ สาม ของการ์ดใบนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยครับและการ์ดใบต่อมา Ryzeal Duo Drive ครับผม Ryzeal Duo Drive เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่าสายฟ้า rank สี่พลังโจมตี สอง พันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้ก็ใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Exceed นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกมอนสเตอร์ Ryzeal หนึ่งตัวจากสุสานของเรามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ครับและเอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้นะครับจะเล่นกับเรื่องวัตถุดิบแล้วนะคือมีวัตถุดิบอยู่กี่ใบนะครับผมเอา ร้อย คูณได้ตัวเลขเท่าไหร่นะครับผมเอามาเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราแล้วก็เอาไปลดพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับเออเป็นการสร้าง gap ของพลังโจมตีที่เราสามารถที่จะเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้มากขึ้นนั่นเองนะและคราวนี้มาที่การ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างครับผมการ์ดเวทมนต์กับดักก็อย่างละสองใบนะครับการ์ดเวทมนต์ใบแรกก่อนเลย Ryzeal Cross ครับ Ryzeal Cross เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราจะมีการอัญเชิญ Exceed นะเราไม่สามารถอัญเชิญ Exceed Monster ตัวซ้ำจากที่อยู่บน field ได้นะครับหมายความว่ายกตัวอย่างเลยไอ้ Monster Exceed สองตัวเมื่อกี้นะครับผม Detonator กับ Duo Dive ใช่ไหมถ้ามีตัวหนึ่งเราต้องอัญเชิญอีกตัวหนึ่งมันถึงจะเข้าเงื่อนไขของการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้นะครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Ryzeal สองใบจากในสุสานของเราโดยต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้เองนะเอาการ์ดใบนั้นนะครับไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ตามลำดับที่เราต้องการได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ไปเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Ryzeal หนึ่งตัวเอาวัตถุดิบ Exceed ถอดออกไปจากมอนสเตอร์ตัวนั้นหนึ่งใบครับผมแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้งานนั้นไร้ผลไปครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Ryzeal Plug In ครับ Ryzeal Plug In เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้เพียง turn ละใบเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal หนึ่งตัวหรือมอนสเตอร์ Exceed บน field ของเราก็ได้นะครับเลือกจากที่ถูก remove ออกจากเกมหรือเลือกจากในสุสานนะมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field หลังจากนั้นเลือกการ์ดติดชื่อ Ryzeal หนึ่งใบจากใน deck เอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ Exceed rank สี่ หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราได้ครับใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะมีแค่มอนสเตอร์ Exceed rank สี่เท่านั้นที่สามารถประกาศโจมตีได้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดกับดักกันบ้างครับผม Ryzeal Hole Thruster ครับ Ryzeal Hole Thruster เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Ryzeal อยู่กี่ตัว เราจะสามารถเลือกการ์ดจำนวนนั้นนะครับที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายทิ้งไปได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเดิมว่ามีไอ้สองตัวเมื่อกี้ ยืนเรียงหน้ากันปุ๊บก็ทำลายได้สองใบประมาณนั้นครับหลังจากที่เราทำลายเสร็จแล้วนะครับผมเอาการ์ดติดชื่อ Ryzeal หนึ่งใบจากในสุสานของเรามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed rank สี่ที่อยู่บน field ของเราได้ หนึ่ง ตัวนะตามด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถที่จะ remove มันออกจากเกมไปได้ แล้วทีนี้เอา Monster Ryzeal ที่อยู่บน field ของเราทำการ overlay แล้วก็อัญเชิญ Exceed ณจุดๆนั้นเลยครับผมซึ่งการ์ดชื่อนี้นะครับผมเอฟเฟกที่ หนึ่ง กับเอฟเฟกที่ สอง ที่ว่าไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับ Ryzeal Mask Driver ครับผม Ryzeal Mass Driver เป็นการ์ดกับดักธรรมดา การ์ดกับดักใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมเมื่อเรามีการเปิดใช้งานแล้วระหว่าง turn นั้นจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ คือมอนสเตอร์ Ryzeal ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ครับ โดยใดๆแล้วเมื่อเราใช้งานเอฟเฟกต์ไปแล้วเนาะการ์ดใบนี้มันควรจะไปสุสานแต่ว่าไม่ต้องไปสุสานครับผมการ์ดใบนี้จะกลายเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ Exceed Rank สี่ ที่อยู่บน field ของเรานั่นเองครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันถูกส่งลงไปสุสานโดยไม่ได้ส่งลงสุสานจากบน field นะเราสามารถเลือกการ์ดในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งใบครับผมเอาการ์ดใบนั้น remove ออกจากเกมไปได้ครับไม่ได้ถูกส่งจากบน field ก็ประมาณจากบนมือจากใน deck อะไรประมาณนี้ได้เนาะก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับเจ้ามอนสเตอร์ติดชื่อ Ryzeal ทั้งหลายนะครับก็ถือว่ามีความเท่อยู่เหมือนกันเนาะเออดูแบบมีความเป็นหุ่นรบแล้วก็มีพลังไฟพลังสายฟ้าตามคุณสมบัติของพวกธาตุพวกเผ่าของมันดีครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมใครที่รู้จักการ์ดซีรีส์นี้อยู่แล้วมี combo มีวิธีการเล่นอะไรยังไงอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใครไม่เคยรู้จักก็เออรู้สึกว่ามันเท่ดีไหมอะไรยังไงดีน่าสนใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ